ครับผมผมว่า
ของ ฝ่ายศาสนาจักรและไทย แต่ เพราะส่วนใหญ่เราอาศัยก็เป็นเป็นเป็นแอ่งนิดหนึ่งน้ำไหลลงวัดผ่านลงศาลา ก็มีแนวความคิดเหมือนหน่วยงานหนึ่งที่ที่จะเรารีดไม่ว่าจะเป็น ตกปกผ้าในที่ใช้ไม่มีวันเวลาไม่สี่โมงขึ้นไปบางทีก็นอนค้างบางทีก็อยู่
ที่หนักสุดก็จะเป็นในโซนพื้นที่อำเภอเมืองนะครับที่ทางผู้ประกอบการทั้งที่พักแล้วก็โรงแรมร้านอาหารที่โดนผลกระทบอย่างหนักนะครับตอนนี้ก็
อื่นเข้ามาช่วยในมาตรการตรงนี้นะครับสำหรับ พวกเราก็คงจะ
เราจะใช้ตรงนี้เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านท่านรองปลัดถามตรงนี้นะครับผมก็ในส่วนของจังหวัดน่านเนี่ยเราเราก็รู้สึกขอบคุณนะ การปรับปรุงซ่อมแซมอันนี้เฉพาะเรื่องเรื่องที่น้ำท่วมนะครับเรื่องการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เข้าใจครับว่าทางภาคเอกชนก็อยากที่จะได้รับการเยียวยานะครับ ก็มี
สายทางเลยนะครับ สายทางเส้นบายพาสนะครับระหว่างบ้านปางค่ามาหัวสนามบินนะ ตรงนี้ผมอยากให้เป็น แหล่ง ถนนสายเศรษฐกิจ นะครับ ก็คือผมมี
พี่น้องประชาชนที่ประสบภัย เนื่องจากกลุ่มธุรกิจเนี่ยจะได้รับผลกระทบเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการส่วนหนึ่ง ซึ่ง ช่วงเวลาอาจจะเป็นหนึ่งปีถึงสามปีเนี่ย เราสามารถลดหรืองดเลยการเก็บภาษี ก็ทางท้องถิ่นก็จะได้รัดเข็มขัดหน่อย ใช้จ่ายเงินให้น้อย แต่ก็ต้องช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเหล่านี้ เพราะว่าการฟื้นตัวนี่คงใช้ระยะเวลาอีกนาน นะครับ
มีอยู่ประเภทนี้
แต่บางอย่างอาจจะอย่างภาษีป้ายมันยังไม่มี
อ่าตรงนี้ อ่า มันถูกครับ
สิบเอ็ด แห่งนะครับ เป็นของอุทยานแห่งชาติศรีน่านจำนวน เจ็ด จุดนะครับ ที่เดียวแต่ เจ็ด จุด อุทยานแห่งชาติดอยภูคา สอง จุดนะครับ เราก็ปรับปรุงห้องน้ำที่วัดภูมินทร์ หนึ่ง จุด ปรับปรุงห้องน้ำที่วัดศรีพันต้น หนึ่ง จุด ซึ่งได้เป็นการทำงานร่วมกับท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดที่ได้เสนอเข้ามานะครับ แต่ทีนี้ผมเข้าใจว่าถ้าสำนักงบประมาณอนุมัติให้ทันภายในปีงบประมาณนี้ใช้งบกลางก่อนเนี่ย สิ่งที่เราอาจจะต้อง
นะครับซึ่งเราก็สมัครมาสองรอบแล้วแต่ไม่ได้นะครับแล้วก็ในครั้งนี้นะครับเราพอ น่าจะทราบ ปัญหาทั้งหมดละนะแล้วก็จะต้องเติมอะไรเนี่ยนะเราเราพูดคุยกันหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่าเรายังไม่มีหน่วยงานรองรับนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราเรามีเจ้าภาพใหญ่แล้วก็คือท่านนายกอบจ ที่ท่านจะเข้ามาช่วยนะแล้วเราก็ตั้งใจไว้แล้วครับว่ารอบนี้เนี่ยเราจะ นำเสนอเป็นรอบสุดท้ายครับ คือถ้าไม่ได้รอบนี้เราจะไม่เสนอแล้วครับ นะเพราะว่าสามครั้งเนี่ยถ้าไม่ผ่านสามครั้งมันต้องพิจารณาตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ก็ต้องเป็นเป็น the last final แล้วครับนะที่ที่เราตั้งใจว่าจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้นะครับอันนี้ต้อง
อันที่สองจะประชาสัมพันธ์ไงให้ชาวโลกเพราะนักท่องเที่ยวเราไม่ใช่ เฉพาะคนในประเทศซึ่ง เป็นส่วนน้อยมากส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศแล้วเราก็ประชาสัมพันธ์ทาง โอ เอ ที ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับก็จำเป็นจะต้องมาพบปะกับ เจ้าของพื้นที่นะครับ รัฐมนตรีจังหวัดกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
คือภาพจิตรกรรม นะตอนนี้กรมศิลป์ก็ดูความชื้นอยู่ แต่ใจมากเลย
เป็นอะไรนะเป็น
เป็นคัมภีร์ใบลานครับ
ผมพี่เวลา
สองร้อยกว่าปีนะ ใบวรนาถหรือต่อมาก็คือเกาะแต่นั่นก็มีอารยธรรมขั้นสูงอยู่ มีเรื่องสุนทรียศาสตร์มีเรื่องอะไรพวกนี้อยู่ ก็ทำให้ของล้านนาเรามีภาพจิตรกรรมเหล่านี้อยู่ก็ให้เห็นว่า เรามีเรือผลไฟมีอะไรพวกนี้อยู่เนี่ยก็ให้เห็นว่า เราก้าวหน้าน่านถึงจะอยู่ไกลบางกอกห้าหกร้อยกิโลแต่น่านก็โกลบอลอยู่ นะครับก็ทำให้ใช้กองกำลังทหารกับน่าน มิฉะนั้นฝรั่งเศสจะสูญเสียอย่างหนัก โทษหนักประหารชีวิต เพราะฉะนั้นผมถือว่าเป็นลักษณะกฎหมายปกครองท้องถิ่นซึ่งมองย้อนไปถึงให้เห็นว่ารัฐบาลสยาม ให้โอกาสเจ้าประเทศราชในการปกครองดูแลพระอาณาเขตให้กับรัฐบาลกลางได้อย่างแยบยล ซึ่งเป็นรูปทรงไทยลื้อผสมกับช่างล้านนา นะครับ แล้วก็มาตื่นตากับภาพจิตรกรรม มาตื่นใจกับวิถีชุมชนที่มี มิตรภาพดีงามของชุมชนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พอน้ำลดก็มาช่วยกันนะกวาดออกหมดนะครับ มันสังคมมันอยู่ได้ก็เพราะเอื้ออาทรกันอย่างนี้
น้ำน่าน แล้วก็แม่น้ำสาขาอีกเป็นสิบกว่าสาขาครับ แล้วก็ลงมาหาอำเภอท่างผา ทำให้อำเภอท่างผาเนี่ยเกิดน้ำท่วม
ครับ
ฉับพลันนะครับประชาชนได้รับความเสียหายเนี่ย
แค่ไหนเนี่ย
เก้าตำบล
นี่มันเอวไม่ได้ผมเอว
ตรงตรงนี้ท่วมหลังพญานาคเลยครับ
นี่เลย
เอวครับ เพราะว่าตอนตอนที่เข้าบ้านนี้ ถนนสายที่ท่านมาเนี่ยต้องนั่งเรือครับผมนั่งเรือเข้ามาวัดเนี่ย ต้องอ้อมอ้อมอ้อมนาครับเข้ามาวัดน้ำท่วมพระคุณเจ้ากำลังพับเสื่ออยู่ ก็ ก็ทั้งหมดก็ได้รับความเสียหายเก้าตำบล
เก้าตำบล
จากสิบตำบลนะครับเก้าตำบล สี่สิบเอ็ดหมู่บ้าน
เหลือเหลือตำบลเดียว
สี่พันสี่พันหลังคาเรือนครับอาจจะบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมนะครับก็ตอนนี้
ถือว่าเยอะกับเขาไหมกับ เก้าตำเก้าตำบลจากสิบกี่วันได้สองวัน
ก็
นี่เขาช่วยทางด้านศูนย์การเรียนรู้เนี่ยนะ
ใช่ครับรายได้เข้าให้ทางกลุ่มเข้าให้ทางครับตรงนี้เรียบร้อย
ไปแล้วอันนี้
ใช่ครับ
อร่อยอร่อยครับแล้วขายรายได้ก็จะให้ลูกหลานใช่ไหมครับไม่ใช่ขาย
แต่ว่าระดับน้ำภายในเนี่ยเราดึงระดับน้ำไว้ได้ระดับหนึ่งทำให้ถึงระดับน้ำเขาก็จะรู้ว่าเขาจะขีดข้างฝาไว้ทุกคนจะมีฝาข้างฝาอยู่ ตรงที่ใกล้แม่น้ำจะมีปากคลองเจ้าฟ้าเราตั้งติดตั้งเครื่องสูบขนาดใหญ่ท่วมล้นมาครับ ล้นคันมาเสร็จแล้วก็ จะอยู่ในระดับนี้ มีอันนี้ปีห้าสี่แปดเมตรสามสิบปีห้าเก้า อันนี้
โอ้ยังไม่เท่าไหร่
ระดับนี้นะครับ
แปดสามโอ้
นะครับ
มากเลย
ครับ ไปก็จะลงน้ำยมบ้านหลวงจะลงน้ำยมแล้ว นี่วายละวายละนี่ N ถ้า N ก็คือ N ก็คือหน้านะครับ เราจะนี่นะเวียงสาท่วมนะ
หนักเลย
สองชั่วโมงนี่ หกเมตรสามเมตรสี่เมตรเลย
รับรับ รับสองสามลำน้ำเหรอ
นะครับ แต่พอจากเวียงสาไปแล้วเริ่มเข้าไปในเขตอุทยานแล้วจะไม่มีคนน้อยจะไม่มีแม่น้ำน่านจะมีน้ำแหง น้ำแหงนี่จะไหลจากทางใต้ไป ขึ้นเหนือไปรวมกับแม่น้ำน่าน แล้วก็นี่ไปเขื่อนสิริกิติ์ละ เขื่อนสิริกิติ์นี่ก็คือ แถวปากอ่าว นะครับระดับลดลงละ สามสิบ แปดเมตรอันนี้แปดเมตรห้าสิบ แต่ว่า
ก็เดือดร้อนเลย
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในอุโบสถน้ำท่วมมันก็แค่ฐาน ไม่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 เข้าไม่
วัดวัดนี้ครับวัดหนองบัวกันนี่ช่างกลุ่มเดียวกันครับแต่ช่างชั้นครู
ที่มันทุกท่านแจ็คดาคุณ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 มอเกตไปแล้วคุณสัพพะพุทธาสัพพะพุทธการ
ฝรั่งเศสนะครับบนนั่นนะครับเป็นนั่น
ก็ จะต้องขอฝากท่าน
ค่ำเช้าผมก็เลยประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง นะครับหลายหน่วยงานและที่สำคัญคือหน่วยของกระทรวงวัฒนธรรมโดยตรง นะครับเนื่องจากน้ำท่วมกันนี้เป็นมาอย่างฉับพลันแล้วก็มีการสูญเสียเยอะใช่ไหมครับ ขณะเดียวกันกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยมีหน้าที่ จัดหาจัดส่งเสริมการท่องเที่ยวให้มีรายได้ สามจุดห้า ล้านล้านเนี่ยนะครับรวมทั้งให้คนมาเที่ยว สามสิบหกจุดเจ็ด นะครับจำเป็นที่เราจะต้องมาประชุมพบปะ นะครับใน ของ กลุ่มที่เป็นพันธมิตรเกี่ยวกับท่องเที่ยวนะครับว่า มี ความเสียหายอะไรได้บ้างนะครับมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับก็เลยเรียนว่าเมื่อเช้าก็ได้พบถึงประเด็นปัญหาทั้งหลายซึ่งที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับกระทรวงการท่องเที่ยวผมก็ได้สั่งการแก้ปัญหาไปแล้วบางส่วนนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงอื่น นะครับผมก็จะนำนำเรียนที่ประชุมครม.และก็แจ้งกระทรวงที่มีหน้าที่เหล่านั้นนะครับมาเร่งกัน ในการที่จะ ฟื้นฟูนะครับแหล่งท่องเที่ยวทั้งหลายนั้นให้ให้สามารถมาเที่ยวได้อย่างให้เหมือนปกติโดยเร็วที่สุดนะก็คือว่าจะทำให้มีการท่องเที่ยว อย่างรวดเร็วนั้นก็จะทำให้มีเงินรายได้เข้าประเทศนะครับเพื่อจะให้ได้ตามเป้าครับมีหลายอย่างนะครับอะไรบ้างที่เป็นการสูญเสียหรือเสียหายเนื่องจากเป็นของที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับกระทรวงท่องเที่ยวและวัฒนธรรมเราก็สั่งให้ดำเนินการนะครับ แก้ไขนะครับแล้วก็ฟื้นฟูโดยเร็วที่สุดนะครับอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่คือถ้าไม่ใช่ของเราโดยตรงผมก็จะประสานกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับเมื่อเช้าก็มีหลายเรื่องทีเดียวที่ได้ได้คุยกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะให้ พันธมิตรทั้งหมดที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับได้สบายใจว่านะครับเราอยู่ใน อุดมการณ์เดียวกันในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมื่อเจอปัญหาก็ต้องเข้ามาช่วยคลี่คลายปัญหาต่างๆนะครับทำให้เขาสบายใจแล้วก็ นะครับ ต่างๆได้ได้อย่างดีทีเดียวครับ
ที่ภาคเอกชนเขาต้องการ
จะมีพวกขอพวกซอฟท์โลนก็ดีนะครับ หรือการกู้ในระบบต่างๆรวมทั้งจะต้องลดภาษี อะไรต่างๆมากมายนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับกระทรวงการคลังโดยตรง นะครับอะไรที่เป็นของในหน้าที่ของจังหวัดท่านผู้ว่าท่านก็เข้าร่วมประชุมท่านก็รับไปจำครับนั้นก็เหลือแต่เรื่องที่เกี่ยวกับของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาโดยตรงอันนี้ผมก็สั่งหน่วยงานของเราให้รีบแก้ไขเพื่อฟื้นฟูให้กลับได้เร็วนะครับกลับได้เร็วที่สุดเท่าไหร่เราก็จะเชิญชวนคนมาเที่ยวได้เร็วเท่านั้นนะครับ อำเภอของเราที่ที่ใหญ่ๆก็สี่สี่อำเภอด้วยกันนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น ของลานานะครับเมื่อสองร้อยกว่าปีซึ่งตรงจุดตรงนี้ทำไมเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเยอะแม้ว่าจะเป็นอำเภอที่อยู่ห่างไกลแต่ก็มองให้เห็นว่าที่นี่มี นะครับสมัยก่อนนั้นก็มี มีอารยธรรมที่นะครับที่เก่าแก่และก็ที่สำคัญยังมาตั้งอยู่ที่นี่นะครับอย่างเช่นพระพุทธรูปแห่งนี้นะครับเป็นที่ เคารพสักการะของ คนไทยนะครับและก็ชาวต่างประเทศที่มาที่มาเที่ยวและกลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญอันหนึ่งนะครับผมเลยมาวันนี้ก็จะบอกให้เห็นว่านี่น้ำมาเมื่อ อาทิตย์ กว่าๆที่แล้วมานั้นนะครับน้ำลงไม่หมดแล้วคราวนี้ท่องเที่ยวได้แล้วนะครับ นะพี่น้องชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับประเดี๋ยวเราก็จะประชาสัมพันธ์ทาง ออนไลน์นะครับ โอ เอ ที อันนี้นะครับเพื่อจะให้ชาวนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศได้รับรู้รับทราบนะครับเพราะถ้าเราประชาสัมพันธ์ช้านั้นนะครับเพียงรู้ชาวต่างประเทศรู้ว่ามีน้ำท่วมแต่ถ้าเราไม่รีบประชาสัมพันธ์ว่าเราฟื้นฟูแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขให้เที่ยวได้แล้วเขาก็จะทิ้งช่วงนานกว่าจะมาเที่ยวอีกเราก็จะมีรายได้เข้าประเทศช้าไม่กลัวไม่เข้าเป้านะครับจึงต้องเร่งเร่งรัดทุกฝ่ายได้ช่วยกันปรับปรุงแก้ไขพื้นที่ทั้งจังหวัดนะครับแล้วจากวันนี้ได้ประชุมส่วนราชการต่างๆ จากการสำรวจและการฟื้นฟูเนี่ยนะครับก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็กลับจะถึงจะ ได้ฟื้นฟูแล้วก็ช่วยเหลือเกือบกลับสู่สภาพเดิมแล้วนะครับและยิ่งจุดจุดนี้นะครับ ที่วัดภูมินทร์แห่งนี้นั้นนะครับเรียนตรงๆว่าวัดนี้เป็นวัดประวัติศาสตร์เป็นวัดที่สำคัญที่คน ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับมาเคารพมากราบไหว้บูชานะครับเป็นศิลปะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ นะครับถ้าจะดู ทางทางด้านโครงสร้างทางด้านผังเมืองก็ดี นะครับทางด้านวิศวกรรมอะไรต่างๆนั้นนะครับ เป็นศิลปะ ที่ เก่าแก่แล้วก็ ดู เป็นช่างโดยโดยใช้ฝีมือที่ที่ยอดเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นใครมาภาคเหนือนะครับถ้าถ้าได้ไม่ได้มาแวะที่วัดนี้ก็เหมือนไม่ได้มานะครับนะครับพอมาแล้วท่านได้มีโอกาสสักการะนะครับกราบไหว้บูชาต่างๆความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้น นะครับ
ก็ความเสียหายตรงนี้นี่
ก็ตรงนี้ก็ดูแล้ววันนี้ทางท่านนายกเทศมนตรีได้กรุณาพาชม
ไม่ ไม่เยอะ
ตลอดในในเขตเทศบาลแห่งนี้นะครับก็น้ำท่วม นะครับน้ำท่วมก็เสียหายในเรื่องทรัพย์สินต่างๆมากอยู่นะครับ
ค่ะ
มากอยู่
ท่านท่านจะสั่งการไปยัง
คราวนี้กำลัง กำลังกำลังที่จะ
ค่ะ
ทำความสะอาดกันนะครับก็เกือบจะทั่วแล้วและขณะเดียวกันกองขยะทางเทศบาลก็คงระดม รถจักรได้หลายเทศบาลที่ไม่ได้ประสบภัยมาช่วยนะครับรวมทั้งรถฉีดน้ำอะไรต่างๆร่วมกันทำความสะอาด นะครับตรงนี้ผมคิดว่าอีกสักวันสองวันก็คงจะเรียบร้อยด้วยดีในทุกพื้นที่โดยเฉพาะที่วัดแห่งนี้นะครับและในเขตเทศบาลครับ
ค่ะท่านจะจะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการด้านท่องเที่ยวได้ยังไงบ้างคะหลังจากนี้
ครับ ครับ ก็ก็เรียนว่าผมมาวันนี้ผมมาในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาการในการผมก็คิดว่า ส่วนที่จะฝากไปถึงนายกผมก็รับรับรู้รับทราบนะครับด้วยเจตนาของรัฐบาลแบบนี้นะครับการที่พี่น้องประชาชนประสบ ภัยธรรมชาตินั้นถือว่าเป็นภัยที่จะต้องรีบแก้ไข นะเพราะจะกระทบกระเทือน นะครับต่อความสงบเรียบร้อยและก็ความกินดีอยู่ดีเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะเข้ามาช่วยฟื้นฟูนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่พี่น้องต้องการคือเรื่องเงินนะครับจะใช้ระบบอะไรนะครับที่จะให้เอามาแก้ปัญหานะครับเพื่อจะทำให้กิจการทางด้านการค้าของเราเนี่ยจะเดินรุ่งเรืองนะครับรวมไปถึงว่ามีด้านภาษีอะไรบ้างที่เราจะต้องลดหย่อนกันและยกเว้นต่างๆนะครับเหล่านี้เป็นต้นรวมทั้งพี่น้องประชาชนนะครับที่เสียหายไม่ว่าจะเป็นไร่นา นะครับสัตว์เลี้ยงต่างๆนั้นก็เป็นหน้าที่ของแต่ละกระทรวงที่เกี่ยวข้องก็ก็จะมา จ่ายเงินให้นะครับรวมบ้านเรือนที่เสียหายก็เช่นเดียวกันเรามีเจ้าภาพในทุกส่วนราชการแล้วนะครับผมคิดว่า จำนวนที่ได้รับการดูแลไปแล้วเนี่ยนะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นะครับเพราะว่าทางรัฐบาลห่วงใยก็เร่งให้ทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับมาร่วมมือประสานประสานงานที่จะให้พี่น้องประชาชนที่ประสบภัย พิบัติครั้งนี้นะครับได้รับการเยียวยาแล้วก็แก้ปัญหาด้วยความรวดเร็วนะครับผมมาวันนี้ผมเลยจะเรียนอย่างเต็มปากนะครับกับทีมงานของเราหลายส่วนในการบอกว่านะครับที่ท่วมจริงๆได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นในส่วน ยี่สิบ นี้เราก็ได้ ได้ได้ฟื้นฟูนะครับซ่อมแซมต่างๆเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับก็บอกว่าท่านสามารถจะมาเที่ยวเมืองน่านได้แล้วผมยืนยันได้เลยว่าเพราะว่ามันเสียหายท่วมจริงๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นทุกส่วนในการก็ได้ระดมกันอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเหลืออีกเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับที่ยังยังจะเที่ยวได้ไม่ทั่วถึงนะครับแต่ในภาพรวมแล้วก็ถือว่าได้ได้ระดมช่วยเหลือกันทุกฝ่ายนะครับ ทั้งกระทรวงท่องเที่ยวโดยตรงกับส่วนที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ในแต่สิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ทั้งหลายที่ที่ที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับครับก็ก็เที่ยวได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
วิมลเกษมนะครับที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดน่านด้านศิลปวัฒนธรรม ด้วยความเป็นห่วงวัดหนองบัวเวลาน้ำลดเนี่ยได้เข้ามาดูวัดหนองบัวก็เห็นระดับน้ำสูงสุดเท่านี้ก็ชื่นใจน้อย นะครับเพราะว่าบ่ขึ้นไปถึงรูปแต้มของวัดนี้เพราะฉะนั้น ภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์ก็บ่ได้รับผลกระทบอย่างนักหนาเพียงแต่ว่าเป็นห่วงเรื่องความชื้น โชคดีที่ กรมศิลปากรได้ส่งศิลปากรที่เจ็ดที่เชียงใหม่เจ้าหน้าที่เพิ่นได้มาดูแลและให้คำปรึกษากับ ท่านเจ้าวาดไปในส่วนหนึ่งละนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านก็เข้ามาดูแลเรื่องคัมภีร์ใบลานและก็ให้ความรู้กับชุมชนในด้าน การรักษาความชื้นนะครับโดยการระบายอากาศออกนั่นก็ถือว่าโชคดีที่ปีนี้บ่ขึ้นทางภาพจิตรกรรมฝาผนัง นะครับ อันนี้ที่เราเห็น นะครับแต่ก็ การทำความสะอาดนั่นก็ต้อง อนุโมทนาสาธุกับพระสงฆ์กับชาวบ้านที่เพิ่นมาช่วยกันโดยเฉพาะพระสงฆ์คณะสงฆ์ที่เพิ่นมาช่วยกันหลังน้ำลดนะครับ
สภาพน้ำ
สภาพน้ำขึ้นเต็มในวิหารนี่แหละครับ ที่วิหารเนี่ยขึ้นขอสมาธิฝ่าเท้าเนี่ยครับ นะครับพระเดชพระคุณเพิ่นอยู่ข้างในท่านเจ้าวาดนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์เพิ่นได้นะครับ เข้ามานั่น
และผาผนังเป็นห่วงเรื่องอย่างครับ
ฝาผนัง ก็เป็นของโลกความชื้นจะขึ้นทำลายให้เสียสีแต่นี่เจ้าหน้าที่กรมศิลป์เพิ่นมาแล้วก็คงมีวิธีการ ทางวิชาการต่อไปที่จะมาดูแล แต่จะได้ก็ตามเด้อวัดหนองบัวเฮาก็ผ่านเรื่องน้ำท่วมมาหลายครั้งหลายครั้งนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ฐานพระพุทธรูปก็ก่ออิฐถือปูนเนาะถ้าว่าน้ำลดลงในสภาพนี้นี่ผมก็เชื่อว่าคงจะอยู่ได้ทำนาน นะครับคงบ่กระทบกระเทือนอย่างนักแต่เป็นห่วงฐานของ ธรรมาสเอก ซึ่งศิลปะไทยลื้อแบบนี้เหลือหลังเดียวในเมืองน่านนะครับ ที่ทรงความงดงามแล้วก็อิทธิพลช่างจีนลวดลายแบบจีนยังเข้ามาอยู่ เราจะหันแบบลายของสวัสดิกะลายดอกบัวจีนยังยังอยู่นี่ ลายวัฒนธรรมเก่าแก่ของ ฮารัปปา แล้วก็ไปปรากฏในเมืองโมเฮนโจดาโรเนี่ยห้าพันกว่าปีก่อน ซึ่งมหายานจะใช้นักไปประดิษฐานอยู่หน้าผากของพระพุทธเจ้าของมหายานเป็น เป็นพลังวัฏฏะที่หมุน ขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่พอสุดไปหน่อยหนึ่ง ฐานโดนน้ำโดนความชื้น นะครับ นี่ลายดอกบัวจีน
นี่นี่คืออย่างครับ
ลายดอกบัวจีน นะครับอันนี้เราก็จะเห็นลายสวัสดิกะลายแบบนี้ ซึ่งปรากฏเหลือน้อยมากในเมืองน่าน มันบ่งบอกถึงที่มาของวัฒนธรรมชนเผ่า เพราะเปิดเป็นกลุ่มไทลื้อมาจากเอ่อสิบสองปันนาเนี่ย วัฒนธรรมแบบจีนก็เข้ามาทางการก่อสร้างด้วย
ตรงนี้นี้เลยครับ
ครับ อันเนี้ยลายสวัสดิกะที่เราหัน